ครับกลับสวัสดี ท่านผู้ชมครับผมนี่คือ อี พี สองครับผม ต่อจากเมื่อวานครับผม ขุดโคกหนองนาครับผมเนื้อที่ นี่เฉพาะบ่อก็เกือบหนึ่งไร่ครับผมนี่ครับกว้างมากครับผมดูครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม นี่คือของบ่อครับยาวครับผมพี่น้อง บ่อบ่อยาวมาก ลึกก็ลึกครับพี่น้อง ดูครับ ลึกมาก ก็ ขอกล่าวหนึ่งก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม กล้องเราก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับผม ผมก็จะพยายาม ยึดขากล้องให้ดีครับ มัน ก็ค่อยๆลูบไปครับ ยาวเลือดเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวันเมื่อหันไปมองซากความหม่นหมองเรียงรายตามทาง กลัวน้องตำหนิ ของพี่อดีตพังพัง จึงขอเปิดใจให้ฟัง ก่อนปลูกความหวังครั้งใหม่ เคยจีบใครไว้ ก็กลายเป็นฝ่ายโดนทิ้ง
ขุดโคกหนองนาครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยขุดก็สามารถเข้ามารับชมนะผม ผมก็พร้อมที่จะแนะนำในการวิธีเปิดบ่อ ว่าเราจะเปิดมุมไหนก่อน บ่อลูกนี้ มันจะขึ้นดินสามด้านครับผม รูปร่างของบ่อมันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม ไม่ค่อยกว้างแต่ว่ายาว ปัญหาของผมก็คือขึ้นดินด้าน ด้านยาว ดูผมนู่น ฝั่งนู้นครับผมนั่นนั่น ฝั่งนู้นคือการฝั่งที่มีต้นยูคา เจ้าของที่ มีแผนการที่จะสร้างบ้านครับผม แล้วปัญหาของผมก็คือ ผมจะต้องไล่ดินไป สิ่งสิ่งที่เขาจะสร้างบ้าน บริเวณที่เขาจะสร้างบ้านครับผม ลึกก็ลึกครับ บ่อลูกนี้ลึก สามเมตรหกสิบเซนครับผม เกือบสี่เมตรครับผม แล้วก็จะมี มีสะดืออยู่กลางครับ สะดือเจ้าภาพอยากให้ได้ลึก โดยเฉลี่ยแล้ว จากพื้นดินเดิมลงไปถึง ในสะดือให้ลึกประมาณสักหกเมตรครับผม เราก็จะจัดไปครับ
สร้างใจนี้รักกับคนดีเสียงดวงอีกครั้ง ช่วยซ่อมชีวิตพังพัง เติมความหวังจะรังเกียจไหม ที่ไม่อาจแก้ความหลังที่พังยับไป แต่กล้าให้ความมั่นใจพร้อมเป็นคนใหม่เมื่อใจ
ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดเข้ามา เพื่อที่จะได้ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกไปผม หรือท่านจะให้คำแนะนำหรือติชมผมได้นะครับผมที่ช่องประดิษฐ ศรีเพชรครับผมคลิปนี้
รายการ
สวัสดีก่อนนะครับ
ชีวิตดีดีอยู่ดีมีสุข